การทำตัวให้ดูดีและโดดเด่นโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์แน่นอนครับ เมื่อเรากำลังจะไปพบใครก็ตาม ไปในที่สาธารณะ ไปในที่ชุมนุมชน หรือไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ที่ไม่ได้มีเราอยู่เพียงคนเดียวตามลำพัง เราเองก็ต้องการที่จะเป็นที่ยอมรับของกลุ่มชนพวกนั้นแน่นอนเป็นอย่างยิ่ง และที่สำคัญเลย เราจะต้องใช้เงินทอง เราจะต้องแต่งตัวอย่างไร เราจะต้องมีทรัพย์สินของมีค่า ติดประดับไปเพื่อที่จะให้เกิดการยอมรับหรือเปล่า เราเองไม่จำเป็นจะต้องลงทุนมากถึงขนาดนั้น เรามีเทคนิค 3 ประการก็คือ ประการแรก คุณจะต้องทำตัวให้สะอาด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายกลิ่นตัวกลิ่นปาก ทรงผมต่างๆ คุณก็จะต้องทำให้ตัวเองดูดี ไม่ฉะนั้นเบื้องต้นแล้วเมื่อเขาเห็นความไม่เหมาะสม หรือความไม่พร้อมของตัวคุณ เขาเองก็จะทำตัวออกห่างจากตัวคุณ และเขาเองจะไม่สนใจคุณ อันดับต่อมาความประณีต การเอาใส่ใจ เช่น เสื้อผ้าเหมือนกัน คนหนึ่งที่รีดเรียบ กับคนหนึ่งที่ปล่อยแบบยับยับเลย เพราะฉะนั้นคนที่ใส่เสื้อที่รีดเรียบก็จะเป็นเป้าสายตาในทางที่ดีของบุคคลทั่วไป ส่วนบุคคลที่ใส่เสื้อยับยับหลาย ๆ คนก็น่าจะอยากจะเอาตัวออกห่างจากบุคคลคนนั้นออกมา แล้วก็ไม่ได้มองในเชิงที่เป็นในมุมบวกสักเท่าไหร่เป็นแน่นอน และอันดับสุดท้ายความสดใสและรอยยิ้ม ด้วยสายตาที่แวววาวของเราเนี่ยครับ จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เราเองเนี่ยโดดเด่นและดูดี บางคนมีความสวย บางคนมีความหล่อ แต่เขายิ้มไม่เป็น ยิ้มไม่เก่ง ไม่เคยยิ้มรับแขก เพราะฉะนั้นกลุ่มคนพวกนี้เขาเองก็อาจจะเป็นปรปักษ์กับสิ่งที่เขาต้องการเป็นด้วยซ้ำไป สิ่งง่ายๆที่มันอยู่กับตัวเรา เราควรที่จะดูแลใส่ใจเพื่อที่จะได้โดดเด่นและดึงดูดบุคคลรอบข้าง จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ